เมื่อฉลาดเท่าไหร่จากปัญญามันก็จะไปรวมลงที่วิญญาณที่ฉลาดขึ้นมา แต่ตัววิญญาณเฉยๆนั่นคือตัวผู้รู้ให้รู้ว่ามันรู้พอ สมมติเอาสมมติ วิญญาณังปริเยยัง วิญญาณนี้เป็นปริเยยธรรม ธรรมที่จะพึงกำหนดให้รู้จักยิ่งๆไม่ได้ไปพัฒนาอะไรมันดอกยิ่งรู้จักมันเท่าไหร่มันเป็นการพัฒนาในตัวอย่างท่านเดินไปนี่ไปถูก แมงป่องกัดแมงป่องต่อย ขี้เข็บกัด ถูกแตนหุ่มตอดบ่ทัง แทนที่เราจะไปโอ้ยจะเป็นเจ็บเด้อยากเศร้าเด้เนี่ย รีบคืนมารู้ คืนมารู้ผู้เจ็บ มันเกิด กายวิญญาณเข้าไปสู่มโนวิญญาณ กายวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานังมโนธาตุตังสัมปยุตตกานันจาวิญญาณังมันไปสองวิญญาณผมบริมาหับกันจริงๆแล้วเมื่อกายรู้สึกเจ็บ มันเจ็บจากอายตนะทางกายที่ตัววิญญาณมันยืนลงอยู่เนี่ย ลึกลงไปวิญญาณธาตุจากมโนวิญญาณธาตุก็มารับช่วง โอ้ยจะเป็นกูเจ็บได้จากเศร้าเด้ไปหายาใส่มาใส่บัดเนี่ย ยิ่งเจ็บกับมันเท่าไหร่นั่นเวทนามันทำงานขึ้นไปเรื่อย เราไม่กลับคืนมาดูตัวผู้รู้ว่ารู้ว่าเจ็บ มันก็เลยไปยึดอยู่ที่เวทนายิ่งเจ็บเพิ่มขึ้นไปอีกดีบ่ดีตายซ้ำ ทีนี้ถ้ามันเจ็บ เอาลองดูก็ได้วันนี้ ตอนไปตักอาหาร เอามา พริก สักลูกหนึ่งเผ็ดๆนั่นน่ะ เอามากินกล้วมกล้วมกล้วมเข้าไอ้ตัวเผ็ดนั้นไม่ต้องไปรู้จักมันรู้เองว่าโอ้ยจะมันเผ็ด คืนมารู้อีกชั้นหนึ่งย้อนคืนมาอีกรู้ว่ารู้ ว่าเจ็บ รู้ว่ารู้ว่าเผ็ด ตัวรู้ว่าเผ็ดธรรมดานั้นเป็นเวทนาขันธ์ ย้อนคืนมารู้ตัวผู้รู้ ว่ามีความรู้ว่าเผ็ด ตัวนี้คืนมารู้จัก วิญญาณขันธ์ เรียกว่าปริเยย ธรรม ธรรมที่จะพึงกำหนดรู้ให้ยิ่งขึ้น ถ้าเราคืนมารู้ว่ารู้ว่า มันมีสองรู้อยู่สองชั้น ถอยหลังคืนมารู้